สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 13 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น iPhone อีกหนึ่งรุ่นที่ยังน่าซื้อมากๆนะครับแล้วก็เป็น iPhone รุ่นที่ขายดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับใครอยากจะซื้อ iPhone 13 หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อเป็น iPhone รุ่นไหนดีนะครับเดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับ iPhone 13 ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมกันนะครับว่าน่าสนใจไหมตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสีนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับก็เป็นอีกสีที่สวยนะครับแต่ล่าสุดปัจจุบัน iPhone 13 ก็น่าจะมีเฉพาะสีดำแล้วก็สีขาวเท่านั้นนะครับชอบสีไหนก็เลือกไปใช้งานกันได้ในเรื่องของสเปค iPhone รุ่นนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอดีมากนะครับรวมไปถึงการเล่นเกมชิป Apple เอ สิบห้า ก็ยังค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับรวมไปถึงในเรื่องของแบตในเรื่องของการใช้งานต่างๆโดยรวมนะครับ iPhone 13 ก็จัดได้ว่าเป็น iPhone ที่เหมาะจะเป็นรุ่นเริ่มต้นเน้นราคาถูกแต่ว่าใช้งานอีกยาวๆก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 รุ่นนี้ คลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษมีโปรพิเศษมาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรนะครับแล้วก็ซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูข้อมูลกันก่อนว่าซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็จะมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันซึ่งร้านไหนราคาถูกนะครับท่านดูแล้วอยากจะสั่งซื้อผมมีลิงก์นะครับมาให้ได้สั่งซื้อกันซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกร้านนี้นะครับขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับซื้อมาแล้วเครื่องมีปัญหาหรือว่าไม่พอใจในสินค้าสามารถคืนสินค้าได้ฟรีหรือว่าเปลี่ยนได้ฟรีภายใน สามสิบ วันนะครับนี่เป็นข้อดีของการสั่งกับ Apple โดยตรงตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่น Last Flash ให้ด้วยนะครับราคาก็จะลดพิเศษลงไปอีกรวมไปถึงก็ยังมีคูปองส่วนลดเก็บเพิ่มมาใช้ลดราคาได้นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับลดราคาตรงนี้เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเก็บคูปองนะครับก็จะมีทั้งคูปองลด หนึ่งพัน บาทลด สองพัน บาทราคาก็อาจจะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทหรือว่า หนึ่งหมื่นสามามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทประมาณนี้ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้ วิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าเราเลือกสีเลือกความจุแล้ว เราก็ไปเลือกนะครับว่าเราจะจ่ายเงินแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับตรงนี้ก็เลือกได้รวมไปถึงการจ่ายผ่าน mobile banking สแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิต รวมไปถึงการผ่อนก็ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับซึ่งสินค้าก็จะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านร้าน Apple โดยตรงนะครับใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูกันต่อที่ร้านที่สองสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 ร้านนี้ขายได้ทั้งร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ร้านนี้มีโปรลาดแฟตช่วยเปย์นะครับ Lazada ช่วยคุณจ่ายเพื่อที่จะได้ราคาที่ดีขึ้นนะครับราคาตรงนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ก็จะมีส่วนลดสำหรับโปรลาดแฟตช่วยเปย์อีกประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับก็ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้เช่นเดียวกันมีให้เลือกทั้งหมดหกสีนะครับความจุมีสามความจุวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารนะครับรวมไปถึงการผ่อนก็เลือกผ่อนได้นะครับไม่มีบัตรเครดิตผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้เลยมีให้เลือกสองสีความจุมีหนึ่งความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมดสามร้านนะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple เป็นร้าน Shopee Mall นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสิบเอ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับซึ่งใครอยากจะผ่อนไม่มีบัตรก็ผ่อนกับ Shopee ได้เลยมีให้เลือกทั้งหมดหกสีความจุมีสามความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีส่วนร้านที่สองสำหรับแอป Shopee นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ สอง องหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับเก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสองพัน บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้มีให้เลือกสองสีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับไปปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee iPhone 13 ร้านนี้ประกันจะเป็นประกันร้านนะครับมีให้ หนึ่ง ปีราคาพิเศษด้วยจากราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็มีคูปองส่วนลดลดเพิ่มให้อีกด้วย สามร้อย ราคาก็จะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่อเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีความจุมีสองความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางนั้นแอป Shopee ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับในช่วงกลางเดือนสิงหาคมมาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac ห้า จี สำหรับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือก สอง สีนะครับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันหกร้อย บาทเท่านั้นส่วนลดก็จะมีส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็จะมีส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True dtac มานานนะครับก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก สองพัน บาทนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ True dtac ห้า จี ทุกสาขาโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันหกร้อย นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าถ้าใช้ dtac หรือว่า True มานานก็ลดอีก สองพัน ราคาจะเหลืออยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับโปร หนึ่งสองเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทั้ง สาม โปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True dtac ห้า จี ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 13 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันหกร้อย นะครับซึ่งราคานี้ก็จะเป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ ais นะครับอยากจะได้ส่วนลดก็ง่ายๆนะครับให้ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทราคาก็จะเหลืออยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นมีให้เลือกสองสีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move S iPhone 13 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แป ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ใส่โค้ดนะครับได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน ซื้อได้ที่ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ ลูกค้าใหม่ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันแปดร้อยสิบห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ ย้ายค่ายออนไลน์ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ เป็นโปรใหม่ราคาใหม่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ